เข้าสวน ลงไร่
คุณผู้ฟังคะช่วงของเข้าสวนลงไร่วันนี้นะคะ รายการเพื่อนคู่คิดมิตรเกษตรกรพาคุณผู้ฟังไปที่สวนสามใบเถาค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ พูดคุยเกี่ยวกับการทำสวนพลูและเป็นพลูส่งออกด้วยค่ะ อยู่ที่ตำบลขุนซ่องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี พูดคุยกับคุณจุรียพรวงแก้วหรือคุณตั๊กเจ้าของสวนค่ะ สวัสดีค่ะคุณตั๊กค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณตั๊กคะอยากทราบถึงจุดเริ่มต้นของการทำเกษตรด้านนี้ค่ะ การปลูกพลูเกิดขึ้นมาได้อย่างไรบ้างคะ
เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ6 7 8 ปีที่แล้วอะนะคะ เนื่องจากว่าอาชีพเดิมดั้งเดิมของพ่อแม่ค่ะ เป็นอาชีพยางพาราเนาะทำยางและประกอบกับเป็นราคาที่แบบตกต่ำมากอยู่ประมาณ13-14
ค่ะ
บาทอะไรประมาณเนี้ยค่ะมันยางก้นถ้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกแล้วประกอบกับแถวแถวบ้านอะไรเงี้ยมีช้างช้างคือช้างแบบอยู่ในที่ทำกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความรู้สึกว่ามันอันตรายมากแล้วก็ราคายางก็ถูกอะไรแบบเนี้ยค่ะเราก็เลยมองหาช่องทางในการแบบปรับเปลี่ยนจากยางพาราเป็นพืชอื่นอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ การทำสวนพลูอะค่ะตั้งแต่นั้นเลยค่ะ
ค่ะ สวนพลูทำไมถึงเลือกสวนพลูเป็นแนวทางเลือกต่อจากเรื่องของเกษตรที่คุณพ่อคุณแม่ทำมาก่อน
ก็เพราะว่าหนึ่งเรามีตลาดอะนะคะก็คือพอดีมีเพื่อนเนาะมีสามีเป็นชาวต่างชาติอะไรเงี้ยรู้จักกันมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาอยู่ทางไต้หวันก็เลยมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ชวนไปดูตลาดก่อนเริ่มแรกอะค่ะ
อ่า
บอกว่าปลูกอันนี้สิเหมือนช้างก็ไม่กินไม่ทำลายอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เดินทางไปศึกษาตามที่บ้านเขาเนาะว่ามีตลาดกว้างพอไหมแล้วก็ทางบ้านเรามีที่ไหนปลูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลงไปดูที่นครปฐมบ้านเราซึ่งเป็นแหล่งที่แบบปลูกอันดับหนึ่งของประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ไปศึกษาหาความรู้ไปแบบว่าอากาศบ้านทางจันทบุรีเนี่ยเหมาะไหมจากทางใต้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็หลายๆที่ประกอบกันอะไรอย่างเงี้ยในการตัดสินใจก่อนที่จะลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดินทางไปที่จังหวัดนครปฐมถือว่าเป็นแหล่ง
ค่ะ
ทำสวนพลูเลยนะคะ
ใช่ ใช่พลูคนละพันธุ์กันกับที่ทางไต้หวันเขาใช้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องศึกษาหลายรูปแบบ
อ๋อแล้วก็ลงไปที่ทางใต้ด้วย
ค่ะที่ต่างประเทศที่ไต้หวันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยตรง
ค่ะอ๋อเดินทางไปที่ไต้หวันดูโดยตรงเลยว่าเขาใช้พันธุ์ไหน
ค่ะ อ๋อใช่มันคนละพันธุ์สายพันธุ์กับทางไต้หวันอยู่แล้วแต่เนื่องด้วยแบบทางบ้านเราก็ปลูกค่อนข้างที่จะยากอะเนาะสายพันธุ์โดยตรงเนื่องจากอากาศไม่เอื้ออำนวยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออทางพันธุ์ทางใต้ก็มีนะเขารับซื้ออยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อในที่สุดได้เป็นพันธุ์ไหนมาคะที่ปลูกอยู่ณปัจจุบันแล้วส่งออก
อ่า พันธุ์ทางภาคใต้ค่ะ
ค่ะก็คือพันธุ์ทางภาคใต้
พัทลุงสงขลาอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
แล้วก็สภาพอากาศสภาพพื้นที่ของจันทบุรีก็
ค่ะก็คล้ายคลึงใช่ค่ะคล้ายๆกับภาคใต้เลย
สามารถปลูกได้ อ่า ค่ะช่วงของการเริ่มต้นเราส่งออกเลยไหมคะหรือว่า
ส่งในไทยก่อนเลยค่ะเพราะว่า ผลผลิตยังได้น้อยค่ะก็ตกสักประมาณ2 ปีกว่าๆถึงจะได้เริ่มส่งออกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ช่วงของการเริ่มต้นทำสวนพลูที่จังหวัดจันทบุรีในนามของสวนสามใบเถาอะค่ะ ช่วงแรกเราเจออะไรบ้างกับจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นคือหนึ่ง เราติดลบมากด้านการทำเกษตรกรเพราะว่า
ค่ะ
จากการแบบ อยู่ในคือเขาเรียกอะไรนะเป็นมนุษย์เงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยผันตัวเองมาเป็น
ทำงานประจำ
ใช่ค่ะผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรก็คือไม่มีความรู้เรื่องการทำเกษตรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งแต่เราก็ต้องเรียนรู้ก็ต้องต่อสู้มา พอสมควรนะคะกว่าจะลงล็อกกว่าจะลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ช่วงแรกเจออะไรบ้างคะในแง่ของด้านการเกษตรศัตรูพืชหรือว่าผลผลิต
ศัตรูใช่ค่ะศัตรูพืชโรคของพลูค่ะซึ่งเราไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ย
อืม
โรครา น้ำดินฟ้าอากาศเกี่ยวข้องหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยให้เราต้องเรียนรู้ใหม่หมดกับการที่จะ
ค่ะ
แบบทำให้ได้ต้องทำให้ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลูกยากไหมคะพลูในช่วงของที่เรายังไม่ได้มีพื้นฐานด้านเกษตรเลย
ค่ะใช่ ช่วงแรกๆนี่โอ้โหยากมากเลยหนึ่งก็คือผลผลิตเราก็ไม่ได้
ค่ะ
ไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะปลูกมาใบก็ไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีปัญหาเกี่ยวกับการส่งออกทั้งหมดเลย
ช่วงแรกนะคะ
ใช่
ผลผลิตยังไม่เป็นไปตามมาตรฐานการส่งออกรวมไปถึงที่เราวางไว้ในการขายในประเทศเราด้วยภายในประเทศ
รวมถึงคุณภาพใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือยังไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะลงตัว
ก็เป็น ประมาณ2 ปีค่ะเกือบ
2 ปี
ค่ะ
มีแนวทางแก้ไขยังไงบ้างตอนนั้นที่เจอปัญหาอุปสรรคค่ะเพื่อที่จะเป็นวิทยาทานให้คนฟังที่ฟังรายการอยู่ณเวลานี้อยากจะแชร์แบ่งปันอะไรบ้างคะคุณตั๊ก
ก็คือเราก็ต้องถามผู้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะศึกษาไปเรื่อยๆว่าเอ๊ะโรคนี้เกิดจากอะไรโชคดีที่มีทางเกษตรอะค่ะเกษตรตำบลเกษตรจังหวัดเกษตรกรมการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยมาให้ความรู้ให้ความอนุเคราะห์เรื่องโรคของพืชศัตรูพืชอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ ตรงนั้นก็เราก็เลยก้าวกระโดด ได้ศึกษากับผู้ที่รู้โดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Young Smart Farmer ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เลยได้เข้าร่วมใช่ค่ะก็เลยได้เข้ามาสู่การเป็น
ได้รับความรู้
Young Smart Farmer ของจังหวัดของอำเภอของจังหวัดแล้วก็ของประเทศด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะณเวลานี้คือมีประสบการณ์ด้านการทำสวนพลูมาแล้ว 7-8 ปีใช่ไหมคะ
ประมาณค่ะ 7-8 ปีค่ะ
ประมาณ 7-8 ปีนะคะอยู่ในอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะคะจริงๆแล้วก็คือจบด้านเทคโนโลยีสารสนเทศยังไม่ได้เคยทำด้านการเกษตรมาเลยพอมาจับงานด้านการเกษตรจริงๆก็เรียกว่าอาศัยความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วก็การสืบค้นหาองค์ความรู้ต่างๆจนทำให้สวนพลูประสบความสำเร็จณเวลานี้ส่งออกแล้วด้วยนะคะในนามของบริษัทใบพลู
ค่ะ
เฮอร์เบิล
เออ
จำกัดเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังสักนิดนึงกว่าจะเป็นเส้นทางของการส่งออกเราทำยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ ในการส่งออกอะค่ะมันต้องจดเป็นบริษัทอะค่ะมันถึงจะสามารถส่งออกได้เราก็เลยต้องเริ่มต้นจากการรวมกลุ่มของเกษตรกรในพื้นที่ก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะรวบรวมผลผลิตให้ได้มากๆอะค่ะแล้วก็ไปจัดตั้งเป็นบริษัท ในการส่งออก
ของเราเองก็คือมีสวนของสามใบเถานะคะแล้วก็มีเครือข่ายที่เป็นสวนของเกษตรกรในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกันแต่ว่าเรายังคง
ค่ะ ใช่ ใช่
รักษามาตรฐานของทุกสวนโดยเท่าเทียมกัน
ใช่
ถึงจะสามารถคงคุณภาพและส่งออกได้
ใช่ค่ะถูกต้องเราต้องเน้นเรื่องคุณภาพมากๆลูกค้าถึงจะไว้วางใจเราสั่งของของเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะคุณภาพคือต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ปลูกพลูเนี่ยไม่เกิน6 เดือนเราก็คืนทุนได้แล้ว
ไม่ใช่ว่าคืนทุนนะคะก็คือสามารถเก็บผลผลิตได้ไม่ใช่ว่าเกินทุนอะนะคะ
อ๋อ ค่ะ
6 เดือนเนี่ย6 ถึง 8 เดือนถึง1 ปีเนี่ยพลูเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกแล้ว เก็บผลผลิตได้ไว
ค่ะ
ก็คือประมาณ6 เดือนถึง8 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้
อ๋อ6 ถึง 8 เดือนเก็บผลผลิตได้หลังจากที่เรา
ค่ะ ค่ะส่วนการคืนทุนนั้นก็คืออยู่ที่ว่าเกษตรกรเนี่ยทำคุณภาพได้ไหมรักษาคุณภาพให้คงที่ได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ ตัวส่วนตัวบุคคลของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่สามารถจัดเกณฑ์ได้ว่าใครจะคืนทุนในช่วงปีไหน1
ค่ะ
ปีแรก2 ปีแรกอะไรประมาณเนี้ยค่ะอยู่ที่ความใส่ใจความเอาใจใส่ของแต่ละคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถที่จะ
อา นะ
บ่งชี้ได้ว่าเออต้องคืนทุนเท่านั้นเท่านี้เพราะว่ามันเป็นอยู่ที่ดินฟ้าอากาศด้วยอะไรเงี้ยปัจจัยหลายๆอย่างเนาะการเกษตรค่ะ
ค่ะ อา รวมไปถึงความเชี่ยวชาญความชำนาญของเกษตรกรในการปลูกพลูด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
อาพันธุ์นี้ก็คือเป็นสายพันธุ์จากพัทลุงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะจากทางภาคใต้ค่ะของประเทศเลยค่ะ
อา แล้วก็ผสมกับพลูทางไต้หวันด้วยดังนั้นทำให้ตลาดไต้หวันเนี่ยต้องการมากๆคุณลักษณะเด่นของสายพันธุ์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือไม่เผ็ดค่ะไม่เผ็ดเท่าพริกไทยบ้านเราแล้วก็ใบก็จะนุ่มไม่กรอบ
ไม่เผ็ด อืมไม่เผ็ด
ค่ะ
ใบพลูนุ่มนะคะ
อ๋อ
อ๋อนี่คือที่เราจำหน่ายส่งออกไปยังไต้หวันนะคะราคาเป็นยังไงบ้างคะคุณตั๊ก
ราคาก็อยู่ที่ตลาดของไต้หวันน่ะนะคะเป็นผู้กำหนดราคาเลยเนื่องจากว่าไต้หวันเนี่ยอยู่ที่สภาพอากาศของประเทศเขาเพราะว่าประเทศเขาเนี่ยจะมีช่วงหนาวช่วงหิมะช่วงอะไรที่เขาแบบว่าแต่ละฤดูก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าช่วงหนาวอย่างสมมุติว่าเดือนปลายปลายปีช่วงพฤศจิกาธันวามกราอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ราคาแพงนิดนึงก็อยู่ที่100 บาทอัพแล้วแต่ช่วงของปีก็กำหนดไม่ได้เลยเหมือนกันแต่ถ้าธรรมดาก็ 50 60อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
นี่คือต่อ1กิโลกรัม
ใช่ค่ะต่อ1 กิโลกรัม
1กิโลกรัมประมาณการได้ไหมคะว่าจะได้สักกี่ใบ
ประมาณ150 ถึง 200ใบค่ะ
อ๋อ150ถึง200ใบก็คือ1 กิโลกรัม
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ขนาดของใบค่ะ
ค่ะนี่เราก็คือทำเป็นการส่งออกไปยังไต้หวันเลยตอนนี้มีการขยับขยายเพิ่มเติมมองตลาดประเทศอื่นไว้บ้างไหมคะ
ก็จะมีทางอินเดียนะคะที่เขาติดต่อเรามาแต่เพียงแต่ว่าของเราก็ยังไม่พอทางไต้หวันเราก็ยังไม่พอส่งเลยเราก็ยัง
ค่ะ
ส่งบ้างแต่ว่านิดหน่อยค่ะ
อ๋
ทางอินเดียค่ะเป็นการทดลองตลาดเฉยๆแต่ทีเนี้ยของเรายังไม่พอ
อ ค่ะ
ต่อความตลาดของไต้หวันเราก็เลยยังไม่กล้าขยับขยายมากค่ะ
ตอนนี้ก็คือผลผลิตก็ยังคง
ก็ยังเน้นไปที่ไต้หวัน
ไต้หวันอยู่เนื่องจากว่าปริมาณก็ยังไม่เพียงพอเนื่องจากว่ามีความต้องการสูงมากๆนะคะสำหรับพลูส่งออกส่วนใหญ่แล้วที่ไต้หวันก่อนค่ะไต้หวันรับพลูของบ้านเราของสวนสามใบเถารวมไปถึงกลุ่มเกษตรกรที่รวมตัวรวมกลุ่มกันจัดส่งในนามของบริษัทของเราอะค่ะเขานำไปทำอะไรต่อบ้างอะคะ
โดยตรง นำไปเคี้ยวอย่างเดียวเลยค่ะรับประทานกับปากบ้านเขาใช่ค่ะ
ทานอย่างเดียวเลย ค่ะคือนำไปเคี้ยวสดเป็นทานสดกับหมากเหมือนบ้านเราเลยนะคะ
แล้ว อ๋อ อ๋อใช่ค่ะ
อินเดียก็เช่นกันใช่ไหมคะ
อินเดียก็เช่นกันค่ะใช่
ค่ะไม่ได้ทำเป็นพลูแห้งไม่ได้ทำเป็นการแปรรูปลักษณะอื่นเนาะก็คือเคี้ยวใบสดเลย
ใช่ค่ะ
คุณตั๊กมีวิธีการจัดเก็บจัดส่งยังไงบ้างคะในเมื่อพลูเป็นพลูสดๆแบบนี้ค่ะ
ก็คือพลูที่มันมีความอดทนมากเหมือนกันนะคะแต่เราก็จะมีห้องแอร์ห้องเย็นอะไรอย่างเงี้ยไว้สำหรับเก็บ
ค่ะ
แล้วก็มาพักไว้ในห้องแอร์คัดเรียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยู่ในห้องแอร์โดยตรงเลยก็จะช่วยเก็บช่วยรักษา
ความสด
ค่ะให้ความสดความ fresh ให้เขาได้ในระดับหนึ่งค่ะ
พอทำเกษตรด้านนี้ค่ะเป็นลักษณะของการส่งออกแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเรียนรู้มีอะไรบ้างคุณตั๊กที่อยากจะแชร์แบ่งปันกับคุณผู้ฟังทางบ้านที่หลายท่านอาจจะทำสวนพลูอยู่หรืออาจจะมีการมองในเรื่องของทางเลือกที่อยากจะทำเกษตรด้านนี้บ้างอยากจะแบ่งปันอยากจะแชร์อะไรบ้างเชิญค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วว่าเกษตรกรบ้านเราเนี่ยนะคะก็มีความเก่งความเชี่ยวชาญอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งคือเราถนัดในเรื่องของการเกษตรไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ปลูกอะไรก็แล้วแต่บ้านเราเนี่ยคือถนัดอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่บ้านเราเนี่ยยังคงขาดก็คือเรื่องของการตลาด
ค่ะ
อยากจะฝากเกษตรกรทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ก็ต้องมองอันดับแรกๆเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็คือต้องมองตลาดเป็นอันดับแรกๆหาตลาดก่อนเลยอันดับแรก หาตลาดที่มั่นคงที่แน่นอนก่อนแล้วเราถึงจะลงมือในการทุ่มเทในการปลูกในการรักษาคุณภาพหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ตลาดก็คือมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
สำคัญที่สุดคือตลาดต้องหาตลาดให้ได้ก่อนเวลาที่จะปลูกอะไรก็แล้วแต่นะคะ
เพราะว่าหนึ่งคือเกษตรกรบ้านเราเชี่ยวชาญอยู่แล้วเก่งกันอยู่แล้วในเรื่องของการปลูกการดูแลการรักษาอะไรเงี้ยคือเขามีความสามารถด้านของในการทำเกษตรอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะอยากเน้นย้ำเรื่องของการตลาดเป็นสำคัญนะคะ
เพราะว่าอย่างบางคนที่แบบว่าปลูกมา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ยกตัวอย่างเช่นพลูก็ได้ค่ะบางคนลงมือปลูกไปแล้วแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาไปขายที่ไหน
ค่ะ อืม
ยังไม่มีตลาดส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ท้อแท้ในการทำในการปลูกในการดูแลในการรักษาอย่างเงี้ยปลูกไปแล้วไม่มีที่ขายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เนาะหมดความ
หมดกำลังใจท้อแท้ได้นะคะ
ใช่ ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่
นี่สำคัญที่สุดขอให้เอาตลาดนำการผลิตนะคะมองหาตลาดที่แน่นอนให้ได้และถ้าเกิดก้าวไปสู่ตลาดของการส่งออกก็ต้องมีเรื่องของมาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยจาก
ค่ะ ใช่ ใช่ถูกต้อง ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเราด้วยผลผลิตทางการเกษตรของเราด้วยให้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยนะคะถึงจะสามารถส่งออกได้
ค่ะ ใช่ ใช่
สุดท้ายค่ะช่องทางในการติดต่อในการเชื่อมโยง หลายๆท่านฟังรายการอยู่นะคะอยากจะขอคำปรึกษาอยากจะเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายเดียวกันกับทางสวนสามใบเถานะคะ ที่ปลูกพลูอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีหรือในนามของบริษัทใบพลูเฮอร์เบิลจะติดต่อได้ยังไงบ้างคะ
ก็ทาง Facebook อะนะคะ ในชื่อของ Better Leaf ที่แปลว่าใบพลูอะนะคะ ก็
ค่ะ
สามารถ add มาได้เลย แล้วก็ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ 081-004-4699 ค่ะ ได้เลยของเราโดยตรงเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณตั๊กยินดีที่จะให้ทุกคำปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะ
ใช่แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้ทุกสาขาทุกการเกษตรทุกวงการการเกษตรเลยค่ะ
ค่ะทุกสาขาการเกษตรนะคะรวมไปถึงเรื่องราวของการทำการส่งออกด้วยตลาดส่งออกของด้านการเกษตรบ้านเราสามารถที่จะพูดคุยขอคำปรึกษาได้เลยกับคุณตั๊กนะคะย้ำหมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งค่ะ 0810044699 0810044699 วันนี้ขอบคุณคุณตั๊กนะคะคุณจุรียพรวงแก้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เน้นย้ำอีกครั้งนะคะติดต่อคุณตั๊กค่ะคุณจุรียพรวงแก้ว เจ้าของสวนสามใบเถานะคะสวนพลูส่งออกนะคะติดต่อสอบถามเพิ่มเติม 081-004-4699 081-004-4699 อยู่ที่บ้านคลองใหม่ตำบลขุนซ่องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีค่ะ
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
ยังมีความรักน้ำใจรอยยิ้มละมุนพ่อแม่พี่น้องไออุ่นฟูมฝากรากเงาฝากฟัง
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองสว่าง
พึ่งภูมิปัญญา